สำนักข่าว AP นะคะถามมาว่าการทำงานของสื่อมวลชนในช่วงล็อกดาวน์ว่าจะทำออกไปทำงานตามปกติได้หรือไม่ แล้วก็ในส่วนของกลุ่มอาสาสมัครที่ช่วยเหลือประชาชน เช่นพวกช่วยหาเตียง ช่วยแจกจ่ายอาหาร จะสามารถเดินทางออกนอกบ้านเพื่อไปช่วยผู้ป่วยเหล่านั้นได้หรือไม่คะ
ครับในส่วนในกลุ่มของสื่อนะครับของสื่อมวลชนเนี่ยก็ถือว่ามีความจำเป็นนะครับก็สามารถไปทำงาน ได้นะครับนอกสถานที่ได้แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเพื่อเป็นตัวอย่างแก่พี่น้องประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยขอให้พี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยได้ยึดมาตรการป้องกันโรคนะครับตามมาตรการ DMHTT นะครับเพื่อเป็นตัวอย่างครับพี่น้องประชาชนแล้วก็เพื่อลดการแพร่เชื้อด้วยนะครับและในส่วนของอาสาต่างๆนะครับถือว่าเป็นการทำงานบริการสาธารณสุขนะครับซึ่งได้รับการยกเว้นตามข้อกำหนดแล้วสามารถทำงานได้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคำถามจาก InfoCase นะคะกรณี หากอยู่ต่างจังหวัดแล้วต้องเดินทางมาฉีดวัคซีนในกรุงเทพซึ่งขณะนี้มีการห้ามบินแล้วจึงอยากทราบว่าสามารถเดินทางเข้ามาโดยการขับรถ ได้หรือไม่แล้วต้องมีเอกสารเพื่อขอเข้าพื้นที่ด้วยหรือเปล่าคะ
ครับในการที่ ต้องตอบเป็นหลายกรณีเลยนะครับกรณีแรกคือถ้าปกติแล้วเนี่ยการฉีดวัคซีนเนี่ยปกติแล้วเนี่ยครับจะฉีดในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งแต่เว้นแต่กรณีที่ได้รับนัดในการให้มาฉีดวัคซีนเนี่ยถ้ามีใบนัดนะครับหรือว่าถ้ามีหลักฐานแสดงการนัดก็ขอให้แสดงหลักฐานกับเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นข้อยกเว้นตามข้อกำหนดแต่ในกรณีการเดินทางนั้นนะครับก็ถ้าหากพี่น้องประชาชนสามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับในห่วงนี้ทางศบคเนี่ยมีความห่วงใยไม่อยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยจากพื้นที่ที่ความเข้มต่ำกว่านะครับเดินทางมายังพื้นที่ที่มีความเข้มสูงกว่านะครับเช่นจากแดงจากส้มเดินทางมาในยังพื้นที่แดงเข้มเพราะจะทำให้เกิดความเสี่ยงนะครับในการติดเชื้อส่วนหลักฐานในการที่จะเดินทางนั้นนะครับก็มี2กรณีนะครับกรณีแรกถ้ามีหลักฐานเป็นเอกสารก็สามารถ
ค่ะ
มายื่นแสดงได้นะครับแต่ถ้าเป็นไม่มีเอกสารที่แสดงนะครับ เรามีวิธีนะครับในการที่เข้าไปในเว็บไซต์หยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับซึ่งจะเปิดดำเนินการในประมาณเย็นนี้นะครับปัจจุบันอยู่ในระหว่างการปรับปรุงในการทดสอบเพื่อให้สามารถดำเนินการได้นะครับเพราะฉะนั้น พี่น้องประชาชนดูทั่วไปนะครับถ้าหากมีความเป็นจำเป็นจริงๆนะครับที่จะต้องเดินทางให้เข้าไปดูที่เว็บไซต์หยุดเชื้อเพื่อชาติแล้วกรอกแบบฟอร์มแล้วท่านจะได้รับ QR code เมื่อไปถึงด่านก็ให้ท่านแสดง QR code กับเจ้าที่ของด่านนะครับเจ้าที่ของด่านก็จะมีแอปพลิเคชันที่สามารถอ่าน QR code นี้ได้ก็จะทราบรายละเอียดก็ท่านก็สามารถเดินทางได้ครับเพียงแต่อาจจะต้องตอบข้อมูลข้อซักถามจากเจ้าที่ด่านเพิ่มเติมนะครับอาจจะไม่สะดวกนะครับแต่ก็ต้อง ให้ความร่วมมือกับเจ้าที่ด่านนะครับเพราะเจ้าที่ของด่านตรวจเนี่ยเขา มีมาตรการคัดกรองเพื่อ จำกัดหรือว่าให้หลีกเลี่ยงการเดินทางไปข้ามพื้นที่จังหวัดครับ
อ๋อขอให้ท่านย้ำชื่อเว็บไซต์อีกทีได้ไหมคะ
เว็บไซต์หยุดเชื้อเพื่อชาติครับ
หยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะเย็นนี้สามารถเข้าไป
ครับ ครับ
ใช้งานได้เลยเพื่อให้ทันกับ
ครับ
ข้อกำหนดที่จะออกพรุ่งนี้
ปัจจุบันอยู่ระหว่างการทดสอบนะเมื่อทดสอบแล้วไม่มีข้อขัดข้องใดๆก็จะเริ่มเปิดดำเนินการครับ
ค่ะ ค่ะคำถามที่ต่อเนื่องนะคะที่ว่ามาตรการที่ออกมาในส่วนในช่วงของนอกเวลาเคอร์ฟิวอะค่ะนอกเวลาเคอร์ฟิวคือลักษณะกลางวันยังเป็นลักษณะขอความร่วมมือหรือเป็นคำสั่งห้ามคะ
คือขอบคุณสำหรับคำถามนี้นะครับเพราะว่าคำถามนี้จะมีลักษณะของการบังคับใช้เนี่ยสองห่วง
ค่ะ
ในห่วงเคอร์ฟิวเนี่ยเราใช้คำว่าห้ามเลย
ค่ะ
นะครับแต่ในช่วงของนอกเคอร์ฟิวเนี่ยยังมีความจำเป็นต้องเว้นนะครับในบางกิจการบางกิจกรรมเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับขอใช้คำว่าให้ไปก่อนนะครับให้งดให้หลีกเลี่ยงนะครับเพราะว่าเมื่อถึงมาตรการที่เข้มข้นต่อไปนะครับอาจจะจำเป็นต้องใช้คำว่าห้ามเมื่อถึงคำว่าห้ามแล้วเนี่ยคงมีกิจการและกิจกรรมที่ได้รับการยกเว้นเนี่ยน้อยกว่านี้มากครับ
ค่ะ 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 ค่ะแล้วมีข่าวสดนะคะถามมาว่าข้อกำหนดระบุว่า เปิดสถานพยาบาลนั้นรวมถึงโรงพยาบาลสัตว์ด้วยหรือไม่คะ
รวมด้วยครับเพราะเป็นแง่มนุษยธรรมแล้วก็เป็นกิจการด้านบริการสาธารณสุขนะครับเรารวมในเรื่องโรงพยาบาลสัตว์ด้วยเพราะปัจจุบันนี้พี่น้องประชาชนก็ส่วนใหญ่ก็มีสัตว์เลี้ยงนะครับที่อยู่ในความดูแลนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่คนก็มีความผูกพันอยู่กับสัตว์เพราะฉะนั้นถ้าสัตว์ป่วยสัตว์ไม่สบายนะครับก็จะมีความจำเป็นต้องเข้ารับการรักษาพยาบาลเพราะในเรื่องกิจการบริการสาธารณสุขเนี่ยก็รวมถึงโรงพยาบาลสัตว์ด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ ก็สามารถ ค่ะ ค่ะ คำถามจากไทยรัฐนะคะมาตรการที่มีผลวันที่ 20 กรกฎาคมนี้สรุปแล้วพื้นที่สีแดง อะไรเปิดได้ไม่ได้อย่างไรบ้างพนักงานส่งอาหารยังทำงานได้หรือไม่แล้วการขอให้ทำงานนอกสถานที่ในส่วนของภาคเอกชนแค่ขอความร่วมมือใช่หรือไม่คือถ้า
ครับการที่จริงๆแล้วก็คงเป็นการขอความร่วมมือครับเพราะว่าส่วนรายละเอียดนั้นนะครับได้ทางเมื่อตอนกลางวันนะครับทางโฆษกสบคได้ชี้แจงรายละเอียดนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นไปตามที่โฆษกสบคได้ชี้แจงแล้วครับเพราะฉะนั้นในขั้นนี้ก็เหมือนกับที่ได้เรียนชี้แจงไปแล้วนะครับคงอยู่ในขั้นการขอความร่วมมือ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ต่อไปเป็นเกี่ยวกับการประเมินสถานการณ์และแนวโน้มนะคะสำนักข่าว TNN ถามมาว่าสบค เตรียมแผนรองรับ ไว้แล้วหรือไม่หากตัวเลขยังไม่ลดโมเดลอู่ฮั่นปิดเมืองคุมเชื้อมีการประเมินไว้ไหมคะ และตัวเลขจะพุ่งขนาดไหนถึงจะใช้โมเดลนี้
ความจริงแล้วทางด้านสบคหรือว่าในหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องนะครับทั้งหมดเนี่ยได้มีการเตรียมการนะครับในทุกสถานการณ์นะครับเราจะคิดสถานการณ์ขั้นต่อไปอยู่ตลอดเวลาว่าเมื่อสถานการณ์ดีขึ้นจะทำอย่างไรนะครับสถานการณ์ที่
ค่ะ ค่ะ
ไม่ดีไปกว่านี้จะทำอย่างไรนะครับ
ค่ะ
สำหรับโมเดลอู่ฮั่นนะครับเป็นข้อพิจารณาของกระทรวงสาธารณสุขนะครับซึ่งเมื่อวานท่านอธิบดีกรมควบคุมโรค
ค่ะ ค่ะ
นะครับท่านได้พูดถึงกรณีนี้เพราะฉะนั้นก็เมื่อถึงเวลานั้นแล้วเนี่ยคงต้องฟังกระทรวงสาธารณสุขนะครับว่าจะมีการประเมินอย่างไรนะครับ
ค่ะ
จำเป็นต้องใช้โมเดลลักษณะโมเดลอู่ฮั่นหรือไม่นะครับแต่ทางด้านศบคมีความพร้อมครับ
ค่ะ
ในทุกกรณีครับ
ต่อไปหนังสือพิมพ์แนวหน้านะคะถามมาว่าเราจะมีแนวโน้มการล็อกดาวน์แบบ full lockdown ห้ามออกจากบ้านหรือไม่และมีตัวเลขติดเชื้อขนาดไหนจึงจะใช้มาตรการนั้น
สำหรับ full lockdown นั้นนะครับตัวเลขเนี่ยเราไม่ได้มองที่ตัวเลขใดตัวเลขหนึ่งนะครับเพราะว่าเรามองหลายปัจจัยอาจจะปัจจัยตัวเลขจำนวนผู้ติดเชื้อนะครับจำนวนสถานพยาบาลที่มีอยู่นะครับแล้วก็ปัจจัยอื่นๆในแง่เศรษฐกิจด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มองในทุกมิตินะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้มองด้านใดด้านหนึ่งด้านเดียวนะครับ
ค่ะ จากไทย PBS นะคะศบคประเมิน แล้วกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเอาอยู่หรือไม่คะ
ในแง่ศบคนะครับก็คือได้เรียนกับพี่น้องประชาชนแล้วก็สื่อมวลชนมาหลายครั้งแล้วว่านะครับความสำเร็จในมาตรการควบคุมโรคนั้นจะประกอบด้วย3ส่วนคือในส่วนของหน่วยงานภาครัฐนะครับจะต้องมีความเข้มข้นจริงจังนะครับมีความประณีตในการมาตรการควบคุมโรคนะครับในส่วนของเอกชนนะครับผู้ประกอบการนะครับให้การสนับสนุนตามมาตรการที่ศบคกำหนด
ค่ะ
พี่น้องประชาชนนะครับให้ความร่วมมือกับมาตรการต่างๆทั้งของภาครัฐและในส่วนที่เอกชนได้กำหนดเพิ่มเติมนะครับอันนี้3ส่วนนอกจากนั้นเมื่อวานนี้ผมได้เรียนกับพี่น้องสื่อมวลชนว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนที่4ที่สามารถที่ช่วยขับเคลื่อนทำให้มาตรการต่างๆ
ค่ะ
เป็นประโยชน์ได้เนี่ยหรือมีประสิทธิภาพได้เนี่ยคือพี่น้องสื่อมวลชนทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนขยายผลไปนะครับจะทำให้ มาตรการต่างๆมีประสิทธิผลเพราะฉะนั้นถ้าทั้ง4ส่วนนี้นะครับให้ความร่วมมือกันอย่างจริงจังนะครับศบคคาดว่าสถานการณ์น่าจะเอาอยู่ครับแต่ถ้าลำพังศบคอย่างเดียวต่อให้มีมาตรการที่เข้มงวดอย่างใดก็ตามถ้าอีก
ค่ะ ค่ะ
2-3 ส่วนไม่ได้ให้ความร่วมมือแล้วศบคก็คิดว่าก็คงไม่น่าจะเอาอยู่ครับ
ค่ะแล้วต่อเนื่องกันมีการถามว่าจะมีการปรับปรุงโครงสร้างของศบคแล้วก็จะมีการนำ ผู้เชี่ยวชาญด้านอื่นๆเข้ามาร่วมอีกไหมคะ
ปัจจุบันในโครงสร้างเราทำงานได้เป็นอย่างดีนะครับเราประสานสอดคล้องกันไปบางครั้งอาจจะมีในเรื่องที่
ค่ะ
ให้ข้อมูลที่แตกต่างกันบ้างนะครับแต่หลังจากนั้นเราก็มีการพูดคุยกันเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ทีมเดิมนะครับโครงสร้างเดิมยังมีประสิทธิภาพอยู่ส่วนผู้เชี่ยวชาญที่จะเพิ่มเติมทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ผู้บัญชาหรือท่านนายกรัฐมนตรีที่จะมอบหมายนะครับแต่ถ้าในมุมของผมในฐานะที่ทำงานอยู่เนี่ยโครงสร้างปัจจุบันมีความพร้อมครับสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
ค่ะต่อไปเป็นคำถามเกี่ยวกับวัคซีนนะคะมีไทย PBS ถามมาว่าศบคจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนเรื่องการจัดหาวัคซีนได้อย่างไรบ้าง โดยเฉพาะวัคซีนที่เห็นว่ามีประสิทธิภาพรองรับสายพันธุ์เดลต้าแล้วก็สายพันธุ์อื่นๆค่ะ
สำหรับกรณีวัคซีนเนี่ยนะครับก็คือ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการเริ่มต้นนะครับจากคณะกรรมการวัคซีนนะครับของกระทรวงสาธารณสุขเป็นคนพิจารณาและเสนอผ่านคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ
ค่ะ ค่ะ
และคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติเนี่ยก็ กราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีผ่านศบคเพื่อพิจารณาเห็นชอบนะครับในห่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเท่าที่ผมได้ติดตามอยู่กระทรวงสาธารณสุขก็ทำงานกันเต็มที่นะครับวันนี้ก็ต้อง
ค่ะ
ถือโอกาสนี้ที่จะขอความกรุณานะครับสื่อมวลชนแล้วก็พี่น้องประชาชน ช่วยให้ความเข้าใจแล้วก็เห็นใจทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านก็ทำงานอย่างประณีตนะครับแต่ปัจจัยปัญหาที่ผมเห็นอยู่เนี่ยมี2 อย่าง
ค่ะ อืมอืม
หนึ่งก็คือ ปัจจัยสภาพแวดล้อมหรือบริบทของแต่ละวัคซีนเนี่ยแตกต่างกันไปนะครับวันหนึ่งนะครับวัคซีนชนิดหนึ่งมีความเหมาะสมแต่เมื่อสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปนะครับเชื้อไวรัสมีการกลายพันธุ์วัคซีนชนิดหนึ่งอาจจะไม่เหมาะกับในสถานการณ์นั้นนะครับอันนี้เราก็ต้องปรับรูปแบบกันไปนะครับประการที่2ก็คือ
ค่ะ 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 ใช่ ค่ะ
ปริมาณวัคซีนในตลาดเนี่ย มันมีจำกัดนะเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะซื้อยี่ห้อนี้ในเวลานี้หรือเวลาไหนนะครับเพราะฉะนั้นมันกลไกนะครับเป็นของผู้ขายนะครับผู้ซื้อมีความจำเป็นต้องนะครับเลือกซื้อหรือว่าดำเนินการจัดหาเนี่ยตามปริมาณที่มีอยู่ในตลาดหรือในส่วนที่ผู้ผลิตกำหนดรวมทั้งการที่
ค่ะ ค่ะ
กำหนดเวลาจัดส่งนะครับก็เป็นไปตามที่ผู้ผลิตกำหนดเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะไปบังคับหรือให้ไปสามารถกำหนดได้เองว่าเดือนนี้เราต้องการ30ล้านก็ต้องได้30ล้านมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นแต่เท่าที่ผมได้ติดตามกระทรวงสาธารณสุขก็ทำงานกันอย่างเต็มที่ครับ
ค่ะ อ๋อ มันก็เลยมีคำถามเกี่ยวเนื่องมาจากสำนักข่าวบลูมเบิร์กนะคะว่าจะมีการพูดคุยหรือแบนการส่งออก วัคซีนแอสตรา จากประเทศไทยที่จะส่งไปต่างประเทศหรือไม่คะมีการพูดคุยกันหรือเปล่า
เมื่อเช้าท่านนายกรัฐมนตรีนะครับได้ เชิญรองนายกรัฐมนตรีปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับแล้วก็ตัวผมเองแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาหารือในเรื่องนี้ในการที่จะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ปรับแผนในเพื่อรองรับต่อการเปลี่ยนแปลงต่างๆไม่ว่าจะเป็นการจำเป็นต้องฉีดเข็มที่3ให้กับบุคลากรทางการแพทย์หรือว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปริมาณวัคซีนที่เข้ามาไม่เป็นไปตามที่แผนที่วางไว้นะครับอันนี้เรื่องนี้กำลังหารือกันอยู่แล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะท่านจะนำกลับไปพิจารณาแล้วก็กลับมากราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ ต่อไปเป็นหัวข้อสุดท้ายเกี่ยวกับการดูแลรักษาผู้ป่วยนะคะ Top News ได้ถามมาว่าศบคมีการแก้ปัญหาผู้ป่วยตกค้างอยู่บ้านผู้ป่วยรอเตียงนานยิ่งมันจะทำให้เขา มีอาการหนักมากขึ้นอย่างไรบ้างคะคือผู้ป่วยที่รอเตียงอยู่นานๆเราจะมีทางแก้ไขยังไงบ้างคะ
เรื่องนี้เช่นเดียวกันนะครับในที่ประชุมเมื่อเช้าท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็ห่วงใยเรื่องนี้
ค่ะ
นะครับท่านได้สอบถามกระทรวงสาธารณสุขสอบถามกทม
ค่ะ
แล้วก็สอบถามทางผมเองว่านะครับเรามีวิธีแก้ปัญหาอย่างไรในชั้นต้นนะครับก็คือนะครับเร่งการตรวจหาผู้คัดกรองให้เป็นระบบนะครับหลังจากนั้นระบบแรกที่จะเรานำเข้าไปก็คือระบบ Home Isolation นะครับหรือการแยกกักที่บ้านนะครับแล้วก็ท่านนายกท่านก็สั่งการว่าให้เซตระบบนี้นะครับให้สมบูรณ์โดยเร็ว
ค่ะ ค่ะ
ในขณะที่ระบบยังไม่สมบูรณ์เนี่ยให้จัดตั้งศูนย์พักคอยนะครับรอการส่งต่อนะครับโดยเฉพาะอย่างเช่นในกรุงเทพมหานครเนี่ยมี50เขต
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันมีจำนวนประมาณ20เขตเพราะฉะนั้นให้ท่านให้เร่งรัดให้ทุกเขตนะครับมีศูนย์พักคอยอย่างน้อยนะครับอย่างน้อยเขตละ1แห่ง
ค่ะ ค่ะ
เพื่อนะครับผู้ที่ติดเชื้อหรือผู้ที่ทราบว่าตัวเองติดเชื้อเนี่ย
ค่ะ
ต้องการสถานพยาบาลต้องการเตียงเนี่ยก็เมื่อไม่สามารถอยู่ในมาตรการ Home Isolation ได้เนี่ยก็สามารถไปติดต่อที่ศูนย์พักคอยอย่างน้อยนะครับไม่จำเป็นต้องคอยอยู่ที่บ้านนะก็มาคอยอยู่ที่ศูนย์พักคอยเพื่อรอการส่งต่อไปโรงพยาบาลสนามหรือ
ค่ะ ค่ะ
ICU สนามหรือโรงพยาบาลหลักนะครับตามความที่ตาม อาการที่เป็นอยู่หรือว่าตามจำนวนเตียงที่มีอยู่เพราะฉะนั้นคาดว่าถ้า ทุกส่วนที่เกี่ยวข้องเร่งรัดดำเนินการอย่างนี้ผมว่าสถานการณ์การขาดแคลนน่าจะดีขึ้นนะครับแต่อาจจะไม่ได้ในทันทีแต่อย่างไรก็ตามนะครับทางสปก.สบค.ก็จะได้ติดตามเรื่องนี้และแก้ไขสำหรับการที่ติดต่อยากนั้นในอนาคตถ้ามีศูนย์พักคอยอยู่ที่เขตแล้วเนี่ยพี่น้องประชาชนที่อยู่ตามเขตต่างๆเนี่ยท่านก็สามารถติดต่อที่เขตได้นะครับไม่จำเป็นต้องเข้ามาที่1330 1668 1669อย่างไรก็ตามนะครับอาจจะไม่ได้ปัญหาการแก้ปัญหาลักษณะนี้อาจจะไม่เกิดทันทีภายในวันนี้พรุ่งนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ท่านผู้ว่ากรุงเทพมหานครท่านรับปากว่าอย่างน้อยภายในสิ้นเดือนอย่างช้าภายในสิ้นเดือนนี้นะครับศูนย์พักคอยต่างๆเนี่ยแต่ละเขตจะต้องมีอย่างน้อยหนึ่งแห่งครับ
ค่ะ ค่ะก็คือปัญหาปัจจุบันนี้ที่เขาส่งมานะก็คือว่า call center มีหลายเบอร์มากในการที่จะประสานเพื่อขอเตียงเพื่อตัวเตียงมันมีหลาย call center ทีนี้แต่ละ call center ก็รับเรื่องไปแล้วก็ประสานกันยังไงไม่ทราบต่อไปนะคะจะถามว่ามีแนวโน้มไหมคะที่ว่าจะมีเบอร์เดียวแล้วอาจจะเป็นพันเป็นหมื่นคู่สายให้มันเป็นอยู่ศูนย์เดียวแล้วก็กระจายไปตามจุดต่างๆให้มันแบบบูรณาการกันมีโอกาสที่จะทำอย่างนั้นไหมคะ
คือต้องอันนี้ต้องขอความเห็นใจด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆที่มีแต่ละเบอร์เนี่ยไม่ใช่ว่าหน่วยงานเดียวแล้วมี3เบอร์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับทั้ง3เบอร์เนี่ยอยู่คนละหน่วยงานทั้ง 3หน่วยงานเนี่ยมาร่วมมือกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วแต่ละหน่วยงานเนี่ยก็พยายามขยายคู่สายให้มากขึ้น
ค่ะค่ะ
ซึ่งปัจจุบันก็ยังไม่เพียงพออันนี้ก็ต้องขออภัยพี่น้องประชาชนนะครับแต่จุดแก้ปัญหาของเราก็คือเราจะขยายไปที่เขตหรือว่าในจังหวัดอาจจะลงไปที่อำเภอนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
จำนวนเบอร์เดิม3เบอร์นะครับแล้วขยายคู่สายเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
แล้วสามารถติดต่อไปที่เขต50เขตได้นะครับแล้วก็ ยังมีวิธีอื่นอีกในระบบอื่นๆอีกเสริมเพิ่มเติมเนี่ยก็คาดว่าน่าจะทำให้ปัญหาดังกล่าวเนี่ยคลี่คลายมากขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ หมดคำถามแล้วทีนี้อยากให้ทางท่านผอ.สปก.มีอะไรจะฝากถึงพี่น้องประชาชน ที่ มีความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์และก็การรับความช่วยเหลือยังไงบ้างคะ
ในเรื่องนี้นะครับเมื่อเช้าท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็สอบถามในเรื่องนี้เหมือนกันนะครับเหมือนกับที่ท่านก็ห่วงใยว่าพี่น้องประชาชนมีความเดือดร้อนหรือไม่นะครับก็ได้กราบเรียนท่านว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
ได้เมื่อเช้าในที่ประชุมของสปก.สบค.นะครับได้แจ้งไปยังกระทรวงมหาดไทยนะครับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กรุงเทพมหานครในการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนที่รับผลกระทบนะครับในส่วนของพี่น้องประชาชนนะครับทางสบคเองมีความตระหนักว่านะครับการใช้มาตรการนี้เข้มข้นขึ้นนั้นนะครับทำให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนเพราะฉะนั้นต้องกราบขอความกรุณานะครับทุกภาคส่วนนะได้ช่วยกันให้ความร่วมมือในการดำเนินการตามมาตรการที่สบคเพื่อให้ในเวลา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
14 วันข้างหน้านี้นะครับมาตรการต่างๆเหล่านี้จะได้เกิดประสิทธิผลนะครับหลังจากนั้นแล้วเมื่อสถานการณ์คลี่คลายเราจะได้ผ่อนคลายในมาตรการต่างๆเพื่อลดความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับอันนี้ต้องขอ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับพี่น้องประชาชนในห้วงเวลาที่ผ่านมาที่ให้ความร่วมมือไปเป็นอย่างดีขอเวลาอีก 14 วันนะครับถ้ามาตรการต่างๆได้รับการร่วมมืออย่างดีแล้วนะครับสบคมีความมั่นใจว่าสถานการณ์จะคลี่คลายขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามเราติดตามสถานการณ์ทุกวันนะครับทุกรอบ
ค่ะ
7 วันก็จะมีการประเมินสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับขอขอบคุณพี่น้องประชาชนครับ
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณท่านค่ะ